พื้นเนี่ยเวลาเราตรวจรับบ้านลูกค้าเนี่ยสามารถที่มาเคาะได้ทั้งแผ่นจะไม่มีเสียงเป็นอากาศก็อย่างบางทีเรามีเหรียญเนี่ยครับแล้วก็เอาเหรียญมาเคาะนะครับแล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าตรงไหนเนี่ยปูนมันยังไม่แน่นเสียงป้อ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 งอย่างเงี้ยแปลว่ามันมีอากาศอยู่แล้วอย่างเงี้ย แบบเนี้ย ก็จะแน่นทั้งแผ่น มันไม่มีเสียงกวงๆนะครับเสียงมันก็จะแน่นๆแบบนี้ฮะเนี่ยคือการตรวจกระเบื้อง แต่ว่าขั้นตอนของการตรวจรับก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยเราตรวจไปให้แบบนี้ก่อนเลยทุกหลัง ส่วนพื้นไม้ลามิเนตเนี่ยเวลาตรวจเนี่ยก็เดินทุกส่วนเลยว่ามีตรงไหนพื้นที่มันยวบยาบยวบยาบเดินแล้วมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตรงเนี้ยนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยเรียบร้อยเราก็ตรวจให้ พื้นเนี่ยดูแน่นแล้วก็สม่ำเสมอไม่มีเสียงไม่มียวบผนังเนี่ยก็จะควรจะตรวจแบบผนังก็ควรจะเรียบนะครับตรงให้พื้นผิวของผนังเนี่ยมีความ smooth เสมอกันก็จะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำ อย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้ละรอยร้าวอะไรต่างๆไม่ควรจะมีรอยร้าวรอยต่ออะไรต่างๆไม่ควรจะมี วิธีการตรวจบันไดก็คือดูว่าถ้าตัวนี้เป็นบันไดของเป็นคอนกรีตนะครับแล้วก็ปูทับด้วยไม้เนี่ยนะครับตัวบันไดเนี่ยก็จะแน่นติดสนิทกับตัวเนื้อของคอนกรีตนะครับมีการลบมุมแล้วก็มีตัวจมูกยื่นมาประมาณ2เซนครึ่งหรือประมาณ1นิ้วเนี่ยนะครับเพื่อจะให้พื้นที่ที่มีหน้าผิวสัมผัสในการเหยียบเนี่ยมีความกว้าง ไม่น้อยกว่า25เซน แล้วก็ตรงนี้เรียกว่าลูกตั้งนี่เรียกว่าลูกนอนนะครับลูกตั้งเนี่ยไม่ควรจะมีความสูงเกิน20เซนบันไดที่ได้สัดส่วนเนี่ยก็คือว่าความกว้างไม่น้อยกว่า25เซน ความสูงไม่เกิน20เซน การตรวจรับห้องน้ำเนี่ยตัวที่เป็นกระเบื้องเนี่ยก็ใช้เหรียญไปเคาะเหมือนกัน นะครับให้ตัวเนื้อของตัวกระเบื้องเนี่ยมันสนิทกับตัวปูนถ้ามันมีเสียงป้องป้อง กวงๆอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ละอย่างนั้นไม่ผ่านตอนนี้เรายังไม่มีผลเลยหรอกฮะแต่ในระยะยาวเนี่ยสัก10 ปี 20 ปีเนี่ยกระเบื้องเนี่ยมันอาจจะมีการล่อนเพราะมันมีความยืดหดตัวของตัวเนื้อกระเบื้องอยู่ก็มีโอกาสที่มันจะล่อนออกมาได้ตอนที่เรารับบ้านใหม่เนี่ยเราไม่ควรจะให้มันมีนะครับแล้วก็ถ้าในอนาคตมันเกิดขึ้นมันจะได้ไม่มีโอกาสที่จะล่วงออกมา